ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความลับระดับพระเจ้านะครับ มาพบกับผมอีกแล้วการเล่น Minecraft EP ที่42นะครับ EP นี้ผมจะมาไอ้นั่น ผมจะมาทำให้ห้องสมุดตรงเนี้ย มีหนังสือครบกัน โดยการที่ผมจะต้องเลี้ยงวัว แล้วผมก็จะต้องทำการที่เอาหนังวัว จากการฆ่าวัวที่ผมเลี้ยงมาทำเป็นชั้นหนังสือ ซึ่งการทำชั้นหนังสือด้วยหนังวัวของผมน่าจะใช้ระยะเวลานานมากๆแน่ๆเลย และการที่ผมจะต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจำนวนมาก มันก็จะอาจจะต้องทำให้ผมตกนรกเพราะอย่างนั้น ยังไงก็ตาม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้คลิปนี้ด้วย ถ้าดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะ แต่กดตอนนี้เลยก็ไม่เสียหายไม่มีใครว่าคุณหรอก โอเค เราจะเริ่ม EP มาเมื่อกี้เราเริ่ม EP ด้วยการวิ่ง ผมไม่ได้หนีอะไรหรอก มันกลางคืนแล้วเฉยโอเค เราตรงนี้สมุดเมื่อครั้งที่แล้วผมทำฟาร์มหินเสร็จเรียบร้อยละ ครั้งนี้ก็ภารกิจที่15ก็ทำให้ชั้นหนังสือครบ โอเคทำให้ชั้นแบบเอ้ยนั่นแหละชั้น เราจะเริ่มด้วยการที่ให้อาหารวัวแล้วเราก็จะเอาของไปเก็บกันเลย ขอตัวให้อาหารวัวแป๊บหนึ่ง โอเคครับ หลังจากที่ผมได้เอาหญ้าป้อนไอ้พวกวัวพวกนี้จนมันอิ่มหมีพีมันจนผลิตลูกผลิตหลานออกมาเต็มคอกแล้วก็เราก็จะต้องเอาของไปเก็บก่อน ใช่ เราจะเอาของไปเก็บเสร็จปุ๊บ หลังจากที่ผมเอาของไปเก็บเสร็จ ผมว่าผมจะต้องไปที่ฟาร์มข้าวของผมเพื่อที่จะเอาข้าวจำนวนมากมายมหาศาลไปยัดใส่ฟาร์มวัว เพราะว่าพวกวัวพวกนี้มันต้องการกินข้าวจำนวนมาก เพื่อให้มันผลิตลูกผลิตหลานออกมา ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันต้องกินข้าวผมไปเยอะขนาดนั้นทรัพยากรข้าวผมก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะ เอ้ยไม่จะเข้าใจผิดนะไอ้ trapdoor 4 อันผมไม่ได้ร้อนตัวคือว่าไอ้ trapdoor 4 อันนะผม craft มา เพราะว่าตอนนั้นผมกำลังมืออยู่ แล้วมือลั่น มือลั่นไปกด craft มาหมด stack ไม้เลยหมดเกลี้ยงอย่างเงี้ยเหลือ25 อันเอง โอเคต่อไปเราก็ เออว่าแต่เมื่อกี้ผมดูทรงเหมือนร้อนตัว แต่จริงๆผมไม่ได้ร้อนตัว ช่างมันเถอะ ตอนนี้ผมต้องการที่จะไปที่ฟาร์มข้าวของผมแล้วก็จะกดเครื่องทำสิ่งมหัศจรรย์ของโลกของผม นี่ไงจึ๊บจึ๊บเตรียมที่พรวนดินไว้ให้พร้อม เพราะว่าผมจะต้องมาแก้งานอะไรนิดหน่อย <coughs> ผมรู้ เสียงไอเมื่อกี้น่ากระทืบมาก ช่างมาเถอะ ผมตั้งใจทำ ตอนนี้เราจะเอา หญ้าทั้งหมดมาปลูก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมจะตัดไปตอนปลูกเสร็จเลย เออ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ผมปลูกเสร็จแล้ว เออ ตรงนี้พอปลูกเสร็จเราก็จะต้องเอาหญ้าเก็บเข้าไปในนี้ เอ้ย นั่นแหละ ผมจะเรียกมันว่าหญ้าหรืออะไรก็ปล่อยมันเถอะ ผมจะเอาข้าวออกมาให้หมดแพ็คแผงเลย นั่นหลังจากนั้นผมก็จะเอาข้าวไปไว้ตรงฟาร์มโน้นเพื่อที่จะ ง่ายต่อการทำการเกษตร ง่ายต่อการที่ผมจะบริหารจัดการพวกชาวบ้านพวกนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีหลังจากที่ผมขุดไอ้พวกหญ้าพวกนี้เสร็จแล้วก็ไปถึง ตรงฟาร์มวัวนะ โอเคหลังจากที่ผมได้ข้าวมาพอที่จะเลี้ยงคนทั้งหมู่ด้วยหมู่บ้านได้ ผมก็จะเอาข้าวทั้งหมดนี้มาเลี้ยงพวกวัวทั้งหมดตรงนี้ ให้มันได้มีความสุขกับการกินขี้ปี้เยี่ยว ผมจะกลับมาอีกทีหนึ่งตอนที่ ข้าวผมหายไปสักสองสามกองอะนะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้มันก็กินข้าวผมไป สักสองกองครึ่งแล้วแหละตอนเนี้ย อิ่มหมีพลีมันใช้ได้เลยพวกวัวพวกนี้ และนี่คือผลผลิตจากสองกองครึ่ง ก็นับว่าผลผลิตน่าอึ้งอยู่เหมือนกัน ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะไอ้นั่นนะผมจะ skip ไปตอนที่พวกมันโตเลยสำหรับใครที่ไม่รู้ skip ก็คือข้ามนั่นแหละ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่พวกมันโตแล้วกันนะ ระหว่างรอลูกวัวจำนวนมากโตกลายเป็น วัวผู้ใหญ่แล้วก็ มาทำนี่ดีกว่า มาทำทางเดินไปสู่พื้นที่ที่เขาเรียกกันว่าฟาร์มหินและฟาร์มเหล็กที่อยู่ใกล้ๆกัน เพราะว่าฟาร์มหินกับฟาร์มเหล็กของผมนั้นยังไม่มีถนนไปถึงเลย ส่วนในพวกวัวเราก็เลี้ยงมาเสร็จแล้วเราก็ปล่อยมันโตโตไป เดี๋ยวอีกพักหนึ่งมันก็โตกันเองอะ โอเค ขอ พรวนดินไปที่พื้นที่ที่ผมต้องการไปถึงก่อนแป๊บหนึ่งโอเคหลังจากที่ผมพรวนมาได้ระยะหนึ่งก็ถึงที่ที่ผมต้องการสักทีนะ นั่นก็คือพื้นที่ตรงนี้โอเค เออ นี่ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมฟาร์มเหล็กของผมจึงมีแต่พวกแมวพวกอะไรเกิดจริงๆผมต้องการให้พวก iron golem เกิดมากกว่าพวกแมวเงี้ย แต่พวกแมวนี่มาทำดอยอะไรของมันก็ไม่รู้ ผลผลิตผมว่าผมต้องการผลผลิตให้ดีกว่าเนี้ย เพราะผลผลิตที่ผมได้มาส่วนใหญ่ก็เป็นใยทั้งนั้นเลย ใยแมงมุมจากไอ้พวกแมว พวกขี้แมวขี้กากพวกเนี้ย ผมจะเสียสละชีวิตผมลงไปฆ่าแมว ไม่สิเราห้ามเรียกว่าฆ่า เราต้องเรียกว่าสงเคราะห์น้อง โอเค ตอนนี้ก็ถึงข้างบนแล้ว ก็ผมจะตัดไปทีตอนนี้พวกวัวพวกนั้นโตแล้วกัน เดี๋ยวฟาร์มหินรอ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เลี้ยงวัวจนโตกันเกือบหมดละ เหลือแค่เป็น junior cow หรือ junior วัวอยู่แค่นิดเดียว นี่ผมจะขุดไอ้หลุมตรงนี้ออก แล้วก็จะตัดไปหลังจากที่ผมฆ่าพวกวัวนี้เสร็จ ผมต้องการหนังทั้งหมดประมาณ 64 กับ 11 อันนะ เพื่อที่จะให้ผมได้เอาไปสร้างชั้นสมุดตรงนู้นนะ ขอวิสามัญฆาตกรรมวัวแป๊บหนึ่ง โอเคครับ หลังจากที่ผมฆ่าวัวจนผมมีหนังพอประมาณแล้ว ผมจะไม่ฆ่าเพิ่มละ แล้วหลังจากนี้ผมก็จะไปนอน แล้วก็ตื่นขึ้นมาในเช้าอีกวันหนึ่ง เพื่อที่จะเอาหนังทั้งหมดที่ผมมีไปคราฟเป็นชั้นสมุด เพื่อที่จะเอาไปทำโต๊ะ enchant อะนะ ปึ๊บ นอนดีกว่า ก็เตรียมตัวเข้าไปทำโต๊ะ enchant สุดเจ๋งของผมได้เลย นี่ ตรงนี้แหละเป็นจุดแลนด์มาร์คระดับประวัติศาสตร์ ที่ผมจะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นชั้นสมุดจำนวนมาก แต่อย่างแรกเลยที่ผมต้องมีนั่นก็คือ พื้นที่เก็บของในตัว ขอเวลาไปเตรียมความพร้อมแป๊บ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เราจะนี่เลย เอามาคราฟเป็นชั้นหนังสือ ชั้นหนังสือผมต้องการทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะ 10 30 40 อันก็จำไม่ได้เหมือนกัน ถ้าหนังสือผมไม่พอผมก็ต้องไปหาเพิ่มอะนะ ก็ไม่เป็นไรหรอก หาเพิ่มไปก็ต้องเอามาใช้อยู่ดีอะ ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่านะ โอเค มีแค่ 12 อัน ซึ่ง 12 อันก็ยังดูว่า จากการคำนวณผมแล้วมันยังไม่ครบอะ 12 อันมันได้เท่านี้เองอะ ขาดอีก 13 อัน ขอตัวไปหาเพิ่มอีกหน่อย โอเคครับ ในที่สุดตอนนี้ผมก็ได้ของมาครบแล้ว เราจะเอาไปวางกันให้เรียบร้อยเลย เราจะได้จบ EP นี้ได้อย่าง happy ending เพราะว่าผมก็เสียเวลากับ EP นี้มาจำนวนหนึ่งแล้ว แล้วผมก็เดาว่าคุณน่าจะเสียเวลาคลิปนี้มาจำนวนหนึ่งเหมือนผมนี่แหละ ก็นับว่าเป็นเรื่องดีที่ช่องผมเดินทางมาถึงในระดับนี้ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ผมจะต้องไปไล่ล่าฆ่าวัวจำนวนมากมายในฟาร์มที่ผมเลี้ยงมากับมือ แต่ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะ เรามาวางชั้นหนังสือให้ครบๆ เพื่อเราจะได้จบคลิปนี้กัน จึ๊บจึ๊บ แต่ปัญหาถัดไปก็คือผมจะเข้าไปยังไง ถ้าผมปิดหนังสือไว้เกลี้ยงอย่างนี้ ไม่ยากครับ ถ้าเราเข้าจากด้านหน้าไม่ได้ เราก็เข้าจากด้านหลัง คนในเรือนจำบอกผมไว้ แต่ผมไม่เคยเข้าไปหรอก ผมแค่ได้ยินเขาเล่ากันผ่านๆ มา เข้าข้างหน้าไม่ได้ก็เข้าข้างหลัง นั่นแหละครับ นี่ จึ๊บ นี่แหละสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดในช่องผมแล้วมั้ง โอ้ย ดูนี่ ของอย่างคูลอะ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบได้อย่าง happy ending มาก โอเค ได้เวลาสมควรแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้